สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งบนพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมพระสองพระนะครับพูดคุยกันเรื่องพระ กันเช่นเคยนะครับก็วันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาชมมาส่องเป็นงั่งนะครับเป็นเครื่องรางสายพายนะครับสายเมตตานะครับ เมตตามหานิยมโชคลาภแบบนะครับแรงๆนะครับสายพายนะครับนี่ สายพายนะครับเนาะก็คือนะครับสายพายสายดำสายต่ำอะไรประมาณนั้นนะครับจะเป็นประมาณนั้น นะครับ นี่นะครับผมพูดตรงๆนะครับสายงั่งเนี่ยนะครับนะ ผมไม่ค่อยชำนาญนะถึงผมชอบเครื่องรางแต่ผมไม่ค่อยชำนาญนะครับ แต่องค์นี้นะครับเราได้มาบ้านๆนะครับนี่นะครับธรรมชาติการใช้ธรรมชาตินะความเก่านะครับนะครับ ผมดูแท้ดูง่ายนะธรรมชาติการใช้ไม่ดูนะครับ งั่งเนี่ยนะครับเนาะสร้างนะครับเนาะ หลายที่ครับหลายสำนักครับนี่นะครับ แต่องค์เนี้ยความคลาสสิกดูนะครับที่ผมบอกนะครับนะสายพาย นะครับงั่งเป็นเครื่องรางสายพายนะครับอันนี้เป็นผ้าดิบนะครับ ผ้าดิบผมมองเป็นผ้าดิบห่อศพนะนี่นะครับแล้วก็เนี่ยสายสิญจน์นะครับเนาะผมดูเป็นเชือกมัดตาสั่งนะ นี่นะครับเพราะเขาเป็นเครื่องรางนะครับสายพายครับนะครับสายอย่างนั้นอ่ะสายดำสายต่ำประมาณนั้นนะครับ นี่นะ ดูนะครับ และดูนะครับเนาะ การนี่นะครับการรักษานะครับเรามีนะครับมีลงนะครับขี้เทียนรักษาสภาพด้วยนะ แล้วเหมือนแดงๆเนี่ยนะครับเนี่ยแดงๆนะครับนะ เนี่ยนะครับ นะมีแดงๆนะ นี่ นะครับแดงๆเป็นเหมือนลักเป็นชาติอะไรผมไม่แน่ใจนะเห็นไหมครับยังมีนะครับเนาะ ยังมีพอให้เห็นนะ นี่นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ นะครับหรือว่าอันนี้ผมพูดตรงๆนะผมพูดตรงๆนะครับเพราะผมสายนี้ผมไม่ถนัดนะครับเนาะแต่นะครับเนาะ ธรรมชาติเขาอะธรรมชาติตัวเครื่องรางสายงั่งอะองค์นี้ดูง่ายแท้ดูง่ายนะครับเนาะ นี่ นะครับ ก็ดูไปด้วยกันนะครับเนาะผมเพิ่งได้มาก็ดูไปด้วยกันนะครับแล้วตอนนี้นะครับผมก็เนาะนะครับก่อนจะมาทำคลิปเนี่ยก็คือหาข้อมูลมาคร่าวๆนะก็ได้คร่าวๆแล้วกันนะครับก็เหมือนมาคุยกับพี่นะครับเนาะนี่นะครับ ก็ดูนะครับเนาะเป็นรูปทรงงั่งนะอ่ะ นี่นะก็งั่งนะนี่นะอ่ะ เนี่ยก็จะเป็นประมาณเนี้ย นี่นะครับเนาะเป็นงั่งนะครับเนาะ งั่งเขมรงั่งตาแดงนะครับก็จะเป็นประมาณเนี้ยนะครับเป็นเครื่องรางครับนะครับสายเห็นไหมครับ สายพายสายต่ำประมาณนั้นนะครับเนาะนี่นะครับ นี่นะผมก็เลยไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่นะครับแต่นะครับเนาะ เครื่องรางสายพายสายต่ำอะไรพวกนี้นะครับเนาะจะได้เรื่องนะครับเนาะนะครับ ความแรงครับนะครับหมายถึงว่าความเร็วที่ขอนะครับที่คนขอนะครับเนาะ แต่ก็ต้องนะนี่นะก็ต้องดูแลนะครับ ดูแลอะไรเขาให้ถูกทางนะครับเหมือนสายพายผงพายกุมารอย่างเงี้ยนะครับ กุมารอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือเข้าใจผม นะครับสายพายกับสายขาวต่างกันนะพูดกันตรงๆนะครับเนาะก็บอกกันนะครับเนาะพี่นะ เห็นไหมครับ นี่นะครับเนาะ เนี่ยเข้างั่งเข้าบ้านนะครับมันก็จะมีวิธีนะครับต้องเป็นสายของเขานะครับเนาะ ที่ผมบอกไปแล้วนะครับผมไม่ถนัด <laughs> นะครับแต่ผมเห็นนะครับเนาะแท้นะครับเนาะแท้แล้วก็ดูขลังดีนะครับก็เลย เอามาด้วยนะครับ นี่นะพี่ นะครับแล้วดูธรรมชาติอะไรเขานะครับ เก่าแท้ครับนะครับประณีตพิธีพิถันนะครับผมนะ ก็นะครับเดี๋ยว ก็นี่นะก็ดูด้วยกันนะพี่นะ นี่นะครับ อึ๊บ งั่งนะครับเนาะคือเครื่องรางของขลังในกลุ่มเสน่ห์เมตตานะครับเนาะมีลักษณะเป็นรูปบุคคลนะครับก็นะครับ อิทธิฤทธิ์ด้านมหาเมตตานะครับ มหาเสน่ห์เมตตาค้าขายดีและคงกระพันนะครับ โดยทั่วไปนะครับจะบูชาด้วยของคาวหวานหรือนะครับเนี่ย ไอ จำเดือนแล้วกันนะครับเนาะก็อย่างที่บอกไปนะครับเนาะนะครับ นอกจากนี้งั่งยังเป็นอะไรอย่างนี้นะครับเนาะ นี่นะครับ มีนั่งสมาธิเปลือยท่อนบนสยะยิ้มอะไรเนี่ยตาแดงประมาณนั้นแหละครับเนาะก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับ นี่นะครับการบูชานะครับควรพกพาหรือบูชาไว้ที่เอวใกล้ของสงวนนะครับ เชื่อกันว่าหากยิ่งเลี้ยงดูด้วยความสกปรกก็ยิ่งเพิ่มพลังอะไรประมาณนี้นะครับเนาะ <laughs> นะครับก็ ไปหาข้อมูลต่อกันเองนะครับเนาะ นะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับผม <laughs> ไม่ได้ถนัดสายนี้นะครับเนาะแต่เห็นนะครับเนาะนะครับ เห็นว่านะครับเนาะ แท้ดูง่ายครับนะครับแท้ดูง่ายเราก็เลยนะครับก็เลยเอามานะครับเนาะ เอามาแบบทำคลิปแบ่งปัน กันชมกับพี่ๆนะครับนี่ นะครับเพราะมันพี่ๆนะครับเนาะมีหลากหลายนะครับที่เขาเล่นเครื่องรางนะครับเนาะมันก็ไม่ว่ากันนะครับใครถนัดสายไหนนะครับเนาะ ถนัดสายพายถนัดสายขาวนะครับถนัดสายนั้นมันก็ไม่ว่ากันนะครับเนาะนี่นะครับ ความถนัดคนเราไม่เท่ากันนะพี่นะนี่ ก็ดูก่อนนะ นี่นะครับ ก็ได้มาบ้านๆนะครับดูขลังดีนะครับดูนะ นะครับก็สำหรับเนาะนะครับ พวกนะครับผมพูดตรงๆเลยนะครับก็สมัยก่อนผมก็เป็นคนนะ เป็นคนแบบ บ้าอะไรกันเป็นคนบ้าการพนันคนหนึ่งนะครับที่ผมบอกสมัยก่อนที่ผมก่อนจะเลิกเล่นการพนันนะครับ ก็นะครับเนาะเล่นนะครับ เล่นบอลเล่นไพ่อะไรแบบเป็นคนแบบว่าคิดว่านะครับสมัยก่อนคือหลงผิดอะว่าการพนันเนี้ยนะครับ การพนันเนี้ยมันสามารถแบบ มันทำเงินให้เราได้นะครับมันทำเงินมันคือมันทำเงินให้เราได้คือเราไม่ต้องทำงานเราเล่นการพนันก็มีเงินอะไรอย่างเงี้ยคือหลงผิดไปอย่างนั้นนะครับจนแบบมีเหตุแล้วก็ที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะว่าสาบานกับแม่ว่าผมจะไม่เล่นกับพวกการพนันนะก็เลยแบบ บอลก็ดูนะแต่ก็ไม่ได้เล่นการพนันไม่ได้อะไรแล้วนะครับ ก็เลยห่างออกมานะครับสมัยก่อนนะผมเล่นผมบ้าเล่นแล้วกันนะครับเนาะ ก็จะไปเล่นนะเป็นเจ้ามือไพ่นะครับเล่นแทงบอลอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าสมัยก่อนนะครับเนาะ แล้วตอนนี้ครับก่อนที่ แบบเคยมีประสบการณ์นะครับเรื่องเครื่องราง สายต่ำอย่างเงี้ยนะครับ คือตอนนั้นอ่ะผมได้ อีเป๋อเนาะนะครับอีเป๋อก็คือเป็นเครื่องรางสายเหนือสายต่ำที่เป็นผู้หญิงแหกขา นะครับจะเป็นเรื่องโชคลาภนะครับเนาะ เหมือนผมไปทัวร์กับบริษัทนะครับไปทัวร์กับบริษัทเนาะนะครับไปเล่นกับบริษัทไปเที่ยวกับบริษัทแล้วกันนะครับ ของบริษัทจัดไปนะครับเนาะก็รู้กันแล้วนะจะมีพวกบริษัทเนี่ยจะมีเหมือนแบบการเล่นการพนันเนาะนะคือเล่นกันตั้งแต่บนรถเลย <laughs> เลยเล่นกันตั้งแต่บนรถเลยนะมีเล่นกันตั้งแต่บนรถเลยนะครับเนาะ อีเป๋อเนี่ยเป็นลูกผู้หญิงแหกขานะเป็นเครื่องรางต่ำสายเหนือนะครับอันนี้ก็นะครับเป็นงั่งนะครับหรืออีกคนหรือใครก็เรียกว่าไอ้งั่งนะครับเนาะมันจะเป็นเหมือนคู่กันนะอีเป๋อไอ้งั่งอะไรประมาณนี้นะครับเนาะ นะครับที่ผมได้ตอนนั้นเป็นอีเป๋อนะครับเหมือนอยู่ในขวดแก้วเนาะ นะครับแล้วก็มีเลี้ยงน้ำมันจันทร์นะครับผมได้มาจากทางอุตรดิตถ์นะครับเนาะคือผมได้มานะครับแล้วก็ เขาก็รู้เอ้ยเล่นเนี่ยอะไรเนี่ยสายเล่นเนี่ยเขาก็เลยให้มานะครับแล้ววันนั้นนะครับ คือเล่นไพ่กันตั้งแต่บนรถทัวร์เลยนะครับก็เล่นกันเล่นกันไปเล่นกันมาผมก็ได้ตลอดเลยนะแล้วตอนนี้ครับมันเหมือนแบบ บุญไม่แพ้บาปเนาะนะครับอีเป๋อที่อยู่ในกระเป๋ากางเกงนะครับ มันร่วงนะครับมันร่วงมาจากกระเป๋ากางเกงไม่รู้ร่วงมาได้ยังไงแล้วเพื่อนเห็นครับนะเพื่อนก็ แซวนะไม่ได้ว่าอะไรกันหรอกก็แซวโอ้โหเก่งเล่นของอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือพกของมีหน้ามันได้อยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับตอนนั้นนะก็แปลกดีนะครับ แล้วตอนนี้ครับนะครับ ก็ไปต่อกันที่โรงแรมเนาะนะครับที่โรงแรมก็เล่นแต่ตอนนี้พวกเพื่อนทุกคนรู้หมดแล้วว่า <laughs> ผมพกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะพกแบบนะเครื่องรางนะครับก็ไอเราก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งไอตอนนั้นไม่ได้ว่าจะเป็นโกงอะไรเขาหรอกนะครับ นะเราก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งก็สายกินสายดื่มแล้วก็สายเล่นนะครับเนาะ ก็ไปถึงนะครับเนาะไปถึงโรงแรมก็เล่นกันต่อนะครับแต่เพื่อนๆพี่เชื่อไหมนะครับแบบมาเล่นกับผมจริงนะครับแต่ทุกคนนะครับ นั่งผ้าใส่ผ้าขาวม้าหมดเลยนะใส่ผ้าขนหนูหมดเลยนะครับทำไมอะครับก็เหมือนแก้เคล็ดกันอะนะครับก็คืออีเปิดเป็นผู้หญิงแหกขาใช่ไหมพวกก็นั่งโชว์ไข่ <laughs> พูดแล้วก็ ไปมา เปิดก็เอาไม่อยู่ <laughs> เสียกันที่ดุงตรงดังมวยหมดวันนั้นนะครับ ก็เนี่ยเป็นประสบการณ์ที่นะครับ ที่ นะครับที่เล่าให้ฟังนะครับ ว่าเครื่องรางสายพายสายต่ำอะไรพวกนี้มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ที่เคยเจอมานะครับ ก็เวลาเขาเสียทีเขาก็เปิดโชว์ไข่พิธีอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เขาแบบ เขาก็คือคนแก่เนาะเขาก็แก้เคล็ดอะไรกันไปก็ตัดประมาณนั้นนะพี่นะครับก็เลยเล่าให้ฟัง นะครับมา ก็มาลงกล้องกันนะครับเนาะเป็น งั่งนะพี่นะครับ เครื่องรางสายพายนะครับ สายเมตตานะมหาเสน่ห์แรงๆโชคลาภนะครับเนาะนี่ นะครับก็บางคนก็จะเรียกงั่งอะไรบ้างนะครับนะครับ เนี่ยผ้านะครับผมมองเป็นผ้าดิบนะครับผ้าดิบห่อศพนะครับ แล้วก็สายสิญจน์แล้วก็เป็นไอ้มัตตาสั่งนะครับ แล้วก็มีแดงๆนะ แดงๆเนี่ยผมดูไม่ออกเป็นลักเป็นชาตินะครับแต่ก็เขาก็ประณีตในการใช้นะครับเนาะ นะครับ ในการเก็บรักษาเนาะพี่นะครับ เครื่องรางพระเครื่องทุกอย่างนะครับเนาะนะอย่าไปคิดว่าเฮ้ยเขา นะครับทำไมเขาทำอย่างนี้ถึงนะครับ ทำไมเขาถึงได้ปล่อยออกมานะครับเนาะ ของทุกอย่างครับเขามีวาระของตัวเองครับนะครับ เขามีวาระของตัวเองครับนะครับ พอถึงเวลาวาระเขาก็ต้องเปลี่ยนมือครับนะครับ มันเป็นธรรมดานะพี่ นี่นะ นี่นะครับ นี่นะครับก็โอเคเนาะประมาณนี้นะครับเนาะ ก็ดูพระไปด้วยพูดคุยกันด้วยก็อย่าไปซีเรียสอะไรกับมันมากมายนะครับพี่ๆนะครับ นะครับก็โอเคนะครับเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆเช่นเคยนะที่แวะเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับเนาะแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ